ประเทศ
ให้รวมมันไม่แยกชาติไทย
เป็นประชา
ชา
รัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ลง
นี่
ด้วยเทล้วนไม้ รักสมัคร
ของหนูนะ
คี ไทยนี่รักสงบแล้วแต่ถึงลบไม่ขาด
ค่ะ เกิด
เอกราชจะไม่ให้ใครคมข
จะ จับไม่ให้ แค่
ี
อยาก
สละเลือดทุกชาติเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
โย ชาย
เอาใช่โย เออใช่โยสามครั้ง
เอาเพลงอะไรอีก
อะไร
เอาเพลงอะไรอีก
อย่าแม่เอามาเยอะ อย่าเอามาร้องเพลง
ลอยกระทง
ลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน
เริ่มที่พอ
12น้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระเทย ลอยลอยกระทิงลอยกระทงกันแล้วเอาเชิญน้องแก้ว
อ๋อโยเหรอ
เอาไม่ถูกเหรอ
ร้องเอาร้องไง
เอาเชิญน้องแก้วออกมารำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงแล้วจะส่งให้เราสุขใจแล้วจะส่งเอาติ
ใจ
เสือโซ
<laughs>
พ่อ
แล้วเราฉุกใจ
พ่อเราก็ร้องไม่ได้นะพ่อเราร้องได้นานแล้ว พ่อไม่ได้ร้องนานแล้วอ่ะ
ตอนหนูไม่ร้องงานเลย
น้องเพชรร้องเพลงนี้ได้ไหมชีเสิร์ฟอ่ะ
ไม่เอาหรอกไม่จะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาแบบ
บังเอิญมันได้ได้ไหม
ไม่ได้
สวย
อ๋อพี่พลอยก็พ่อขอหวีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนคุณแม่ก่อน
สวัสดีค่ะกันสวัสดีพร้อมกันเลยเอาหัวมาจุ่มกัน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีบเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดย่าอยากให้รางวัลจังเมย่าสัญญา
ญาติอย่างนี้
ย่าให้รางวัลตลอดเลยใช่วันละ200-300
หรอ
400เนี่ยทุกวันเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอหวีหน่อยค่ะ
ไม่ต้องให้รางวัลก็ได้ครับแต่เข้ากลุ่มวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงมีคุณแอนอรดีด้วย
ผมสวยจังเลยเนี่ยดูสิพ่อ
EP ที่11
นอจะดี
อ๋อแอนอรดี
อ๋อเอาเพลงนี้ใช่ไหม พอขึ้นร้องพร้อมกันนะพร้อมพ่อนะ
แอนนอจะดี
แอนอ รดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น
คน แก่
ผู้สาวจากเมืองมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝัน
ตามความฝัน
จาก
บ้านวันนั้น
นั้นด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่ซำสูงช่ำชุงโปรดเมตตา ตอบสิ อีลา
แน่
เนเด ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองช่ำชู
ก็ไปกินข้าวแล้วนะ
เอาหนูไม่แต่งหน้าโอเคได้เลยไป
หนูจะไปกินข้าวนะ หนูจะไปกินข้าวแล้วนะพนะ มันหิวเขา
นี่ไง มันร้อนอยู่นะคะผัก
คือแอนครับเอาลูกแอนเนาะก็สิคือแอนตัวพี่น้อง
ไข่ต้มไข่เจ้า
ไข่ต้ม ไข่ต้มด้วยค่ะ
งั้น มีเน็ตพอ
กินเลยค่ะเอาหยิบกินคนละลูกอย่ากัดเยอะอย่ากัดเยอะ
ครับผม
โอ้นี่
ไข่เจียว
โอเคขอบคุณค่ะ
ไอทิพย์ชายแววนักร้อง Happy Family ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
จ้ะ ไม่ค่ะ
มาเรียกทุกคนเข้ากลุ่มวินาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้เริ่มการแสดงแล้วนะครับผม พี่ๆแม่ๆคุณย่าคุณยายน้องเพชรน้องพลอยหรือแฟนคลับแอนบอยเนี่ยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับขอกำลังใจอีกสักรอบอีกสักครั้ง EP สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับแล้วเราจะเปิดเหมาใหม่เดือนกุมภาพันธ์127 บาทนะครับกดลิงก์ ปักหมุดที่
ค่อยจ๋า
กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผม กดลิงก์ไปเลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่าซื้อบัตรนะฮะ
อุ้ยน่าอร่อย
ก็เหมือนเราที่เคยซื้อกันมาหลายๆครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะส่งหมายเลขบัญชีไปนะครับส่งหมายเลขบัญชีเรียบร้อยเราก็ส่งสลิปไปเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มหรือใครที่ โอนแล้วแต่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้เนี่ย
เอาข้าวใส่ด้วยได้ไหม
ส่งไปที่เฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับ
ไข่แดง
ผมสามารถดึงเข้ากลุ่มได้
ที่เรากินคือไข่ขาว
ผมขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็
ไข่แดง ไอ้นี่คืออะไรคะแม่
เชิญค่ะ
แต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับ หนาคุณแม่นคือบอกคือเก่าอ่ะ
คนโสดเนาะ
หนาคือเป็นมนๆหนาคือบอกคือเก่า
หนาคนโสดเนาะ ไล่สดอยู่
<coughs> หนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจค่ะใช่แล้วครับผม สัญญาณไม่ค่อยดีด้วยตอนแรกเขาคิดว่าเกือบจะไม่ได้
ระวัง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 
เอาโทรศัพท์ไลน์เมื่อกี้ดันให้ถึง 3,500 กันนะครับตอนนี้ 3,000 หรือยังครับ ยังไม่แน่ใจเลยตอนนี้ 3,000 หรือยัง
กินไข่เหลืองกินแต่ไข่ขาว ลงไปไหม มันต้องลงไปหรอปะ
ตรงลงไปกินของราง
ลงไปข้างล่างเพราะว่าแม่จะแต่งหน้า
พี่แมน วางของเลยนะพี่แต่ง อ่ะพี่ดิ ยกอันนี้ไปกินข้างล่าง ให้หนูหน่อย
กินในเต็นท์นะอาไป
กินในเต็นท์นะอานะ
ยายดูก่อน
เข้าแล้วครับขอบคุณครับรอในกลุ่มแล้ว รอเพชรพลอยในกลุ่มนะครับ
อุ้มหน่อยลุงวินเอาลูกอุ้มหน่อย อ๋อพ่อขอบคุณค่ะ ขี้ดิน ไม่เป็นไรหรอก
อิ่มแล้วขึ้นมาหาพ่อนะ อิ่มแล้วมาขายบัตรนะ
มันหิวเข่า
ให้เพื่อนกินเข่ากันพี่น้อง พรุ่งนี้เล่นอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับคุณแอนไปที่วัดปากแซงอุบลครับ
อุบลค่ะ
ได้ใจกระลอยมืออื่นไปประมาณ30โลนี่แหละจากนี้ไป โอ้ย พี่น้อง ระวังมือเจ้าติดบัตรตั้งผมเด้อ
ส่งไปหานู่นเลย
ผู้ใดบ่ซื้อบัตรกลุ่มปิดขอให้ติดบัตรน้ำข่อย
ยาแก้ไอเหรอเดี๋ยวนะ พ่อกินยาแก้ไอยัง
กินแล้วกินก่อนมาเนี่ยก่อนขึ้นรถเนี่ย ใครไม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดขอให้ติดหวัดจากผม
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็เลยว่าถ้าซื้ออยู่ก็ยังเป็นอยู่ติ อากาศเปลี่ยนด้วย
มารอในกลุ่มแล้ว EP 11นะครับเช็คดูดีๆว่าใครยังไม่เข้านะครับ
ขอกรรไกรหน่อย
ในกลุ่มก็มีแถมหลายรอบหลายครั้งแล้วนะครับก็ดูย้อนหลังได้เลย แต่ว่าไลฟ์จริงก็คือวันนี้แหละ แม่โอนรางวัลให้พีพีแล้วนะคะอ๋อวันนี้เดี๋ยวทำอะไรให้พีพีครับ
อะไรด้วยเรา เอาอะไรต่อ
มือนี่แจกพี่น้องที่ผู้ละแก้วเด้อนะครับประธานกาแฟคนน้อย ทำที่โรบัสต้าวันนี้แจกฟรีๆไปเลยผู้ใดอยากกินกาแฟนะครับ
สงสัยเพิ่นเกตให้เฮาอย่าง ดีเนาะแบบว่าโดยตรงอะนะ
นะครับโดยที่โรบัสต้า
สถานที่บ่
แม่นค่ะ
นะครับมาฝากน้องแฟนๆจำนวน3โปรโมชั่นด้วยกันโปรโมชั่นที่1นะครับโปรโดนใจหนึ่งเพียงท่านซื้อเบอร์ดี้โรบัสต้า1แพ็คจำนวน27ซองนะครับและกาแฟกระป๋อง3กระป๋องจากปกติราคา
อาราบิกา
160 บาทนะครับวันนี้เราลดให้ท่านทันที
โรบัสต้า
นะครับเหลือเพียงราคา150 บาทและยังจะแถมแก้วกาแฟฟรีอีกหนึ่งใบเฉพาะที่ราคา2แก้วกาแฟ120 บาทนะพี่น้องแต่วันนี้แก้วกาแฟเราไม่ขายนะครับ
พาพี่น้องเบิ่ง3,000
ที่พี่น้องที่นะครับโปรโดนใจหนึ่งจากปกติราคา160 บาทวันนี้เราลดขายนะครับเราขายให้ท่านเพียง150 บาทและยังจะแถมแก้วกาแฟฟรีอีกหนึ่งใบสำหรับการ
แม่แม่ป้าป้ายายยายรีบเข้ากลุ่มนะคะเต้าแฝดมารอแล้วครับผม3,230อ๋อยังไม่ถึงครับ อยู่ในกลุ่มตอนนี้เพิ่ง2,800เองครับผม รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะครับ
มันแพ็กเกจดีมากเลย
อุ้ยอันนี้เขาอยากได้
มัน สวยไหม
เขาอยากได้มันเหลี่ยมๆนี่นะ ตัวเองเอาอะไรไหมเนี่ยมันเยอะเยอะพอแล้ว
เรื่องออกมาถ้าอันไหนตัวเองไม่ใช้อ่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่ามันต้องเอาออกบ้าง
ถ้ามี glitter ว่าแต่งหน้าแป๊บเดียวใส่ glitter แล้วเนาะ สีน้ำตาล
ถ้ามันแยกกันมันต้องเปิดหลาย palette ใช่ไหม
ใช่
ทุ่มทุ่มมือนี่ รู้หรือเปล่าว่าเขาซื้อไมค์ให้ตัวเอง
ไม่อะไร ไม่ร้องเพลงเหรอ
ใช่ คู่กันคือจะต้องเอาไปเมืองนอกได้
ไม่รู้ อ๋อ
ทุ่มอีกแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
สองตัว เขาซื้อตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็เป็นเครื่องมัน
มันต้อง ใช้สัญญาณเครื่องเดียวเหรอ
ใช่ค่ะเครื่องคืออันนี้มันจะเป็น
เรา อยู่ด้วยกันเราถึงใช้ด้วยกันได้เนี่ย
ใช่ จริงๆจริงๆแค่ตัวเดียวอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ300,000เลยแต่ว่ามันเป็นราคาสมาชิกที่พี่ออฟแก ซื้อได้
<coughs> มันนี่ใส่เลยมันนี่
ยังค่ะ เขายังไม่ส่งมาเราเพิ่งจ่ายตังค์เขาเองแต่ที่นี้มันแบบว่า
ของอะไรของชัวร์
ของชัวร์ค่ะ แต่มันลดไปแล้วนู่นนี่นั่น ได้อยู่ประมาณ รวมๆทั้งหมดคือ220,000
อืม
สีนี้เลย
ซื้อทันไหมฮะทันครับผมไมค์ชัวร์นะจะเป็นไมค์ที่ร้องง่ายคือ มันสวิงออกมาแบบนี้ก็ได้แต่ Sennheiser มันต้องจ่ออย่างนี้
สัญญาณอันนี้จะเป็นตัวที่เราสัญญาณดีค่ะแล้วก็ จริงๆมันคืออุปกรณ์ทำมาหากินเนาะ หนูจะเปลี่ยนอุ้ยปีหนึ่งนี่ถือว่า
เป็นเครื่องมือ อันนี้ว่ามันจักปีแล้วบอกอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้ล่าสุด แต่ว่าก็นานแล้วค่ะน่าจะปีกว่า หนูซื้อมาปีกว่า
ขอให้ได้ผู้สนับสนุน20ตัวโอ้ยมันเยอะเกินไปครับไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มีที่ติดป้ายให้เขาแล้วเราทำงานให้เขาไม่ success ไม่เขาเรียกว่าเราดูแล
ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่
สวยอ่ะ
เต็มที่เนี่ยก็คือ8ตัวนี่ผมก็ถือว่าเยอะเกินแล้วนะ
ขนาดเข้ามาทีแรก5นี่ยังโอ้
8ตัวนี่ถือว่าเยอะเกินแล้วเกินที่แบบว่าเรา
แปด เกินกำลังแล้ว
ใช่ครับเราต้องดูแลเขาไงครับถ้าเรารับสปอนเซอร์มาแล้วเขาดูแลเขาไม่ดีมันก็จะไม่ดี
นี่จ้ะ